สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเดินตลาดจับจ่ายใช้สอยนะครับ ที่อำเภอลำดวนนะ จังหวัดสุรินทร์ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ นี่ด้านหน้าของตลาดนะครับ เป็นตลาดสดที่ไม่ใหญ่นะครับ ข้างหน้านี้ก็จะมีศาลปู่จันทร์นะครับ นี่ครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะ ข้างๆนู้นก็จะเป็นเหมือนเป็น คลองน้ำครับ ก็จะมีต้นจามจุรีต้นใหญ่สามารถจอดรถได้ครับบริเวณตรงนี้นะ ตรงนี้เราก็สามารถจอดรถได้ครับ นี่ครับบริเวณ ตลาดสดนะกิ๊บ ปะวันนี้เราจะมาซื้อกับข้าวนะ อาหารเย็นครับ น่าจะเป็นอาหารสำเร็จนะวันนี้นะ
เออ
ก็เลยจะพาท่านผู้ชมมา เดินชมครับกับบรรยากาศนะ ตลาดสด ตอนเย็นๆครับของอำเภอลำดวนนะ จังหวัดสุรินทร์ครับ จะเป็นยังไงมั่งปะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะครับ นี่นะบรรยากาศโดยรอบนะทั่วไป ขอโทษท่านผู้ชมด้วยครับพอดีเสียงมันจะไม่ค่อยชัดนะพอดีผมใส่แมสครับเพื่อป้องกันโควิดด้วย นี่ครับเป็นตลาดไม่ค่อยใหญ่นะ เล็กๆครับเหมือนตลาดชุมชนอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้นะ
จ้า
เดินตามเจ๊กิ๊บไปเลยครับผม
แกงขี้เหล็ก
ขี้เหล็กใส่ไก่ค่ะวันนี้ นอกนั้นหมูทุกอย่างจ้ะ มีขี้เหล็กอย่างเดียวที่ไก่
อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
30ค่ะพี่ กับข้าวถุงละ30ทุกอย่างเลยค่ะ
กินอะไรไหม
ต้มแซ่บมะระฟักทอง
อ๋อนี่
หอยก็ได้มั้ง
อะไรหอย
เอาอีกสักถุงหนึ่งก็ได้
อ๋อแล้วยินว่าหอยให้
ข้าวมาแล้วครับนี่ครับกิ๊บมีอะไรมั่ง
สามอย่าง แกงขี้เหล็กต้มจืดแล้วก็
ต้มแซ่บ3อย่างครับ ก็คือวันนี้ไม่ทำกับข้าวครับ เราจะซื้ออาหารที่มันสำเร็จเลยแล้วกันนะ โซนนี้ก็จะเป็นปลา นิล
เอาไหมล่ะ
สองอย่าง
ปลาทำใหม่ๆสดๆเลยเนี่ย อันนั้น100จ้ะ เอาไหม เอากระเป๋า ผักด้วยจ้า ฮะ ไม่ใช่หอยบ้าน
ตำส้มตำไอ้ตำ
อืม
เล่นตะบอง
เอาไหนคะ เลือกเลยค่ะ
เอาไหน อันนี้เหรอ
อันนี้มา
จ้ะ40
โอเคครับท่านผู้ชมก็เสร็จไปนะสำหรับการจับจ่ายใช้สอยนะ
บาท
นี่ครับกับข้าวหมดไปกี่บาทครับอันนี้
อันนี้160
60
40 200อ่ะ200อันนี้290เนาะอันนี้มัน90 บาท ถุงละ30
30
90เท่าไหร่290แล้ว
นี่20
อย่างอันนี้อย่างละอันนี้อย่างละ10 บาทอันนี้20อันนี้ก็20 40 103เอ้ย230 บาท
230 บาทครับ ก็ตังทอนมา โอเคก็กับข้าวนะมื้อเย็นครับแล้วก็เนื้อหมูปลาทูแล้วก็เผื่อพรุ่งนี้ครับทำกับข้าว ก็คือ
เขาปลูกเองไง
ตลาดสดลำดวนนะก็เป็นตลาดไม่ค่อยใหญ่นะเจ๊กิฟ
ฝั่งน้องน่ะ
ตลาดน้อยก็คือแบบเหมือนตลาดชุมชนอะไรเงี้ยครับจับจ่ายใช้สอยก็คือไม่ใช่ตลาดแบบใหญ่มากอะไรเงี้ยก็คือแบบชุมชนเล็กๆเงี้ยครับก็คือลำดวนเนาะเป็นอำเภอที่ไม่ใหญ่เนาะของจังหวัดสุรินทร์
เล็กที่สุดใน
ก็คือเป็นอำเภอที่เล็กที่สุดนะ
จังหวัดสุรินทร์แหละ
นี่ครับบรรยากาศก็อย่างที่ผมถ่ายบรรยากาศ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะข้างๆก็จะมี ศาลเนาะศาลปู่จันนะ
สารพัด
ปู่จันครับตรงนี้นะก็เชิญชวนนะท่านผู้ชมท่านใดมาเที่ยวสุรินทร์หรือมาเที่ยวลำดวนก็อย่าลืมมา จับจ่ายใช้สอยครับที่ตลาดสด อำเภอลำดวนนะครับก็คือเป็นตลาดไม่ใหญ่ครับเป็นการอุดหนุนนะเห็นมีพวกปลาย่างปลาอะไรเงี้ย โอเคก็ขอฝากช่อง โอ กิ๊ฟ Channel ไว้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ โอ กิ๊ฟ Channel ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะทำคลิปใหม่ๆออกมาท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับติดตามกันด้วยครับผมอย่าลืมคลิปต่อไปนะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปกินไปเที่ยวไปทำอะไรที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม